سبيل الدموع
เกิดการรวมตัวกันเพื่อที่จะขอดุอาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปัดเป่าอาซาบนี้ให้ออกไปจากเมืองนั้น
تستريح وبث الدعاء.
ทุกท่านครับผมอยากจะเล่าเรื่องราวหนึ่งเหตุการณ์หนึ่งซึ่งสำคัญและจำเป็นสำหรับพวกเราทุกคนครับเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองกอฮิเราะห์ซึ่งถูกกล่าวไว้ในหนังสือบัซลุลมาอูนที่เขียนโดยอัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีท่านอัลฮาฟิซอิบนุฮะญัรอัลอัสกอลานีได้เล่าเรื่องราวเหล่านี้ครับว่าเกิดการระบาดของกาฬโรคที่ชื่อว่าอัตตออูนนะครับเกิดการระบาดในเมืองกอฮิเราะห์ขึ้นมามีผู้คนหลายสิบคนที่จะต้องเสียชีวิตในแต่ละวันหลังจากนั้นนะครับเกิดการรวมตัวกันเพื่อที่จะขอดุอาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปัดเป่าอาซาบนี้ให้ออกไปจากเมืองนั้นเมื่อมีการรวมตัวเกิดขึ้นมานะครับมีผู้คนจำนวนมากรวมตัวนะครับมีทั้งคนที่มีเชื้อนะครับที่ติดโรคและมีทั้งคนไม่ติดโรคเมื่อเกิดการรวมตัวและก็ขอดุอาจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสร็จหลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดใจเหลือเกินครับหลังจากนั้นมีผู้คนเสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวมีผู้คนเสียชีวิตในแต่ละวันพันๆคนทั้งๆที่ก่อนหน้านี้มีผู้คนที่เสียชีวิตในแต่ละวันเพียงแค่ไม่กี่คนแต่เมื่อมีการรวมตัวกันระหว่างคนที่คนที่มีเชื้อกับคนที่มีร่างกายแข็งแรงก็เกิดการระบาดของโรคนี้ขึ้นมาพี่น้องทุกท่านครับในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดได้เล่าในเรื่องราวเหล่านี้ไว้อย่างชัดเจนครับนบีบอกเอาไว้นะครับว่าอย่าเอาอูฐนะครับที่ติดโรคเนี่ยไปรวมกับอูฐที่มีร่างกายแข็งแรงไปรวมกับอูฐที่ไม่มีโรคเพราะจะทำให้เกิดการระบาดของโรคขึ้นมาท่านอิบนุฮะญัรนะครับได้อธิบายเรื่องราวเหล่านี้ครับว่าในหลักการของศาสนาอิสลามนั้นไม่เห็นด้วยนะครับที่จะให้มีการรวมตัวกันของผู้คนจำนวนมากแม้ว่าสิ่งที่พวกเขาจะทำเป็นการขอดุอาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปัดเป่าโรคนี้ขึ้นมาก็ตามพี่น้องทุกท่านครับนี่คือหลักการที่แท้จริงของอัลอิสลามทุกท่านครับที่ผ่านมาเราอาจจะมีความเข้าใจที่ผิดกันบ้างเราอาจจะมีความรู้สึกที่ไม่ถูกต้องกันบ้างเป็นเรื่องปกติครับแต่วันนี้เราได้เข้าใจแล้วนะครับว่าหะดีษของท่านนบีพูดเอาไว้บอกเอาไว้ให้เราได้ป้องกันตัวเองให้เราได้ปกป้องตัวเองจากโรคเหล่านี้และทรงหักห้ามเราจากการรวมตัวของผู้คนเป็นจำนวนมากซึ่งอาจจะทำให้เกิดการระบาดของโรคให้เกิดความร้ายแรงไปมากกว่านี้ทุกท่านครับส่งต่อคลิปนี้และบอกให้พวกเขาเหล่านั้นเตือนสติให้พวกเขาเหล่านั้นได้เข้าใจครับว่านี่คือหลักการที่แท้จริงของอัลอิสลามครับ
ولبس خبيث.